ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนโนนคำวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ พิสิทธิ์ศักดิ์ สุขชารี โรงเรียนโนนคำวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สิบสอง หมู่ หก ตำบลนาขาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนโนนคำวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบ คน มีแบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน หก คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษาของนายพิสิทธิ์ศักดิ์ สุขชารี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนคำวิทยา รองผู้อำนวยการโรงเรียนโนนคำวิทยา นายพิทักษ์ ศักดิ์เติม รองผู้อำนวยการชำนาญการ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนโนนคำวิทยา มุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถ ใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างปลอดภัย และต่อเนื่อง มีคุณธรรมจริยธรรม ภาคภูมิใจในความเป็นไทย และรักสิ่งแวดล้อม มีทักษะในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนโนนคำวิทยา ได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัยให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน กำหนดไว้ภายใต้การนำของนายพิสิทธิ์ศักดิ์สุขชารี ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะทำงานร่วมกันดำเนินงานความปลอดภัย โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี มีนโยบายความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษรและมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยมีการประกาศให้เห็นชัดเจน มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจน มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษร และมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เหมาะสมกับสถานศึกษา ทางโรงเรียนมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา อาทิเช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด โครงการอบรมสถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัย มีการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การอบรมการซ้อมดับเพลิง ตลอดจนการซ้อมหนีไฟในสถานศึกษา มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนโนนคำวิทยา มีการตรวจตรา การอบรมการซ้อมดับเพลิง ตลอดจนการซ้อมหนีไฟในสถานศึกษา มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแบบสำรวจหรือแบบตรวจที่ชัดเจนโดยผู้ที่ได้รับมอบหมายหรือผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อ มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิงอย่างเพียงพอ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครูอาจารย์และนักเรียน
มองซ้ายปลอดภัย มองขวาปลอดภัย ตรงหน้าปลอดภัย โนนคำวิทยา Safety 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 เย้
โรงเรียนโนนคำวิทยา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมด้านดนตรีกีฬา มุ่งเน้นความปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดี โดยจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ